นรสิงห์ Spinning Rod คันเบ็ดรุ่นใหม่โดย Andaman Fishing คลิปนี้เอาใจสายหน้าดินกันบ้างครับสำหรับคันเบ็ดตกปลาหน้าดินโดยเฉพาะที่มาพร้อมกับงบประมาณสบายๆจับต้องได้ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันมีเฉพาะสำหรับคัน spinning เท่านั้นนรสิงห์เป็นคันเบ็ดรูปแบบ สอง ท่อนต่อกลางมีให้เลือก สาม ขนาดครับ แปด ฟุต เก้า ฟุต และ สิบ ฟุต นี่มันขนาดยอดฮิตของสายหน้าดินโดยเฉพาะ ด้วยสเปคที่ออกแบบมาสำหรับสายปลาเก็ดปลาหน้าดินไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาตะเพียนปลาเก็ดปลาหนังผิดคิวก็เอาอยู่ weight สาย แปดถึงยี่สิบ ปอนด์ weight เหยื่อ แปดถึงสามสิบ กรัม เนื้อ blank ผลิตจากวัสดุกราไฟต์ผสมผสานคาร์บอนน้ำหนักเบาพันทับด้วยลายผ้าสีดำประกายแดง สร้างความสวยงามโดดเด่น เคลือบเงาทั้งคัน ตัวคันมีความเรียวเล็ก ทนทาน power lift ดีน้ำหนักเบา ตัวไกด์แบบขาคู่เกรดคุณภาพ แข็งแรงและมีความทนทาน ทนต่อการเสียดสีช่วยสร้างระยะของการส่งเหยื่อได้อย่างดีเยี่ยม ความยาว แปด ฟุตจำนวนไกด์เจ็ดบวกหนึ่งส่วนความยาว เก้า และ สิบ ฟุตจำนวนไกด์แปดบวกหนึ่งชุดด้ามจับไม้ก๊อกทรงยาวเคลือบเงาปัด shape เรียวเล็กจับกระชับ พร้อมตูดคันเบ็ดวัสดุอลูมิเนียมสีดำออกแบบทันสมัยเรียวซิสออกแบบโดยทีมงานอันดามันฟิชชิ่งน้ำหนักเบาและแข็งแรง จัดไปเต็มๆครับ คันเบ็ดคลิปนี้สำหรับสายหน้าดินปลาเก็ดปลาหนังในราคาที่จับต้องได้นรสิงห์ Spinning Rod คันเบ็ดรุ่นใหม่โดยอันดามันฟิชชิ่ง